สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็ยังพามาดูสถิตินะครับ ที่ยอดเยี่ยมของนักตบสาวไทย ที่ตอนนี้นะครับกระแสดังปังสนั่นโลกมากๆครับ ซึ่งล่าสุดก็มีสถิตินะครับที่สุดปังอีกหนึ่งสถิติที่ FIVB นะครับได้ลงคลิปของสาวไทยเอาไว้ ตอนที่ได้รับชัยชนะนะครับ ตอนแข่งกับเซอร์เบียใน IG หลักนะครับ ซึ่งสร้างยอดไลค์อันดับ1นะครับ มีคนไลค์เกือบ 60,000 คนไปแล้วเลยทีเดียวนะครับ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้สาวไทยนะครับ ปังทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มแล้วจริงๆครับ ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกแล้วนะครับ ตอนนี้บทจะปังนะครับ อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ ยินดีกับนักตบรุ่นใหม่ของเราด้วยนะครับ Dream Team ด้วยกันครั้งแรก กระแสปังเกินคาดมากๆครับ และสาวๆของเรานะครับ มีวันนี้ได้เพราะความแข็งแกร่งจริงๆนะครับ